ISLAM IS THE ONE.
ความเป็นหนึ่งแห่งอิสลาม
วันนี้เราได้ดูอะไรนะ ภาพยนตร์ ก็อันนี้ก็เหมือนกับอุสตาซบอกแค่มานำเสนอ ให้พวกเรามา ตั้งข้อสังเกตอย่างไรบ้าง นะอันนี้ก็เป็น choice หนึ่งของดะวะห์ ที่อาจจะเป็น 5% 1% ไม่ใช่ 100% อยู่ที่นี่ นะดะวะห์ของเราคือการบรรยายการอะไร แต่ว่าอันนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ถูกห้ามอะไรในเมื่ออยู่ในกรอบที่ดี ที่ไม่ได้มีอะไรที่ปะปน แบบฮารอมหรือว่าจะเป็นเอารัตของสุภาพสตรี หรือจะเป็น ออกเสียง ที่ไม่ไพเราะ ที่ เป็นชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งเหล่านี้ อยากจะให้พวกเรา เข้าใจอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเรา ดึงให้พวกเราไปดูหนังที่ เขาแสดงกันไม่ใช่นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ใครจะดูหนังแบบนี้ก็อันนี้อิสลามอนุโลมให้ไม่มีอะไร ว่าอันนี้ถือว่าการ ใช้ได้ของการดะวะห์ส่วนหนึ่ง ไม่ได้บอกว่าอันนี้คือดะวะห์ 100% ไม่ใช่เลย นะว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของดะวะห์ต้องพูดอย่างนั้นให้ดีส่วนหนึ่งที่โดยเฉพาะอีกประเภทหนึ่งของมนุษย์ ที่เขา ไม่มีโอกาสเลยที่จะเจอกับดะวะห์ในภาพอื่นๆในลักษณะอื่นๆเขาไม่มีโอกาสจะมาฟังพอบอกว่าภาพยนตร์เขาก็จะเข้าไปชมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรนะประเภทหนึ่งที่เราถือว่าเป็นการดะวะห์โดยเฉพาะมีคนที่อะไรนะได้รับความรู้สึกที่ดีๆจากการชมภาพยนตร์ ที่เราได้ อะไรนำเสนอวันนี้ก็อันนี้ก็เป็นความดีหนึ่ง ทำอย่างไรก็ได้ให้มนุษย์ <coughs> ได้มีความรู้สึกดีกับศาสนาอิสลาม แต่ว่าทำอย่างไรก็ได้นั้นคือทำอย่างไรที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าทำอะไรที่ผิดไม่ใช่เลยนะทำอย่างไรที่ถูกต้องที่อยู่ในกรอบชะรีอะห์ดอวาบิตชะรีอะห์ที่ดี จะเป็นหนังจะเป็นการนำเสนอจะเป็นดราม่าจะเป็นอะไร ที่ไม่ได้ปะปนกับสิ่งที่ ชุบฮาตสักอะไรก็ได้ทางนั้นอินชาอัลลอฮ์อย่าคิดว่าเราแคบเกินไป เพราะเราอยู่ในโลกเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ถ้าเราแคบเกินไปเราก็ไม่ทันกับโลกแน่นอนครับเราต้องเอาอะไรที่ได้ เพราะทุกอย่างมันเป็นอิลมุลลอฮ์ทั้งนั้นเทคโนโลยีคือส่วนหนึ่งของอัลลัมัลอินซานะมาลัมยะลัม นะมันไม่ใช่จากไหนเลยนะอัลลัมัลอินซานะมาลัมยะลัมก็เทคโนโลยีสมัยใหม่เราก็ใช้ประโยชน์ให้ได้กับอิสลามได้อย่างไร แทนที่เขาจะได้ใช้มาตีอิสลามแล้วก็ไปใช้ในการ ตอบโต้ให้เขาเข้าใจอิสลาม ก็ดีแล้วขอให้อัลลอฮฺตะอาลา ประสบความสำเร็จกับพวกเราในการดะวะห์ส่วน มนุษย์นะ ให้เข้าอิสลามรับอิสลามอย่างน้อยก็ ไม่ได้ สร้างความแค้นกับอิสลามอัลลอฮุมะฟักวะลฮะดีละซะวัสซะบิลวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์